รับอะไรดีคะ
ทานอะไรดีนะ อุ๊ยเธอ อันนั้นเมนูอะไรหรอ สปาเกตตี้ vegetarian ค่ะ อุ๊ย งั้นเดี๋ยวฉันจะสั่งเมนู vegetarian ดีกว่า
ขอโทษนะคะท่านผู้โดยสารรับอะไรดีคะวันนี้
ฉันขอแบบผู้โดยสารท่านนั้นเลยค่ะ ก็คือเป็น vegetarian spaghetti
vegetarian เราหมดแล้วต้องขออภัยท่านผู้โดยสารด้วยนะคะ เนื่องจากมีผู้โดยสารที่เป็น special meal หรือ vegetarian เนี่ยแค่2ท่านเท่านั้น
อะไรกัน ฉันสั่ง vegetarian มาล่วงหน้านะยะ โอ้ยสายการบินนี่แย่จังตกค่ะ
เออ
เอ้ยแอร์สายการบินนี้ไม่ได้เรื่องเลย
แย่มากเลย แย่จังผู้โดยสารคะงั้นขอเป็นตรวจสอบบัตรโดยสารของผู้โดยสารแล้วกันนะคะอ่ะไม่มีโค้ดอาหารของผู้โดยสารเลยนะคะ
ฮะ อะไรนะ ตัวเองก็ไม่ได้สั่ง
อ๋อ
ความผิดตัวเองแท้ๆ ขึ้นเครื่องบินไม่เป็นหรือไงเนี่ย
อายจริงอะไรเอามาเหอะเอามาเหอะ
โอเคค่ะ ทานให้อร่อยนะคะท่านผู้โดยสาร และวันหลังอ่ะอย่าลืมจองล่วงหน้ามาด้วยนะคะ
ขอโทษค่ะ